สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่าน ก็อยู่ผมครับธนกิจทรัพย์รุ่งเรือง มาดูพี่มั่วอีกครับวันนี้ เจอของแข็งอีก เหมือนเดิมครับ แต่รอบนี้น่าจะแข็งกว่าเที่ยวที่แล้วอีก เฮ้ย งัดหินเลยครับรอบนี้ รอบที่แล้วยังพอมีดินอยู่บนปนอยู่บ้างแต่ตอนนี้หินล้วนๆครับ โอ้ จัดเต็มครับใส่6ล้อดำ อยู่กับทีมงานเสี่ยภพเงินล้านนะครับ นี่ ดูครับต้องใส่ฟันปีศาจตลอด ดูการดึงครับ แหมถ้าเปรียบเทียบกันแล้ว พี่ใหญ่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ อยู่ไกลๆโน่น ตัวนั้นจะเป็นเทส210ก็เอามางัดเหมือนกัน นะครับตอนนี้ เป็นน้องเล็กกับพี่ใหญ่ น้องเล็กบอก พี่ใหญ่ทำไหวผมก็ทำไหวเหมือนกันนี่ เป็นไงครับเข็ดฟันเลย โอ้ เอามาดูใกล้ๆครับพี่น้อง เดี๋ยว พี่น้องยังไม่เชื่อว่า ตัว130นี่ทำได้จริงไหม นี่ครับดูกันจ่าๆเลย ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ รุ่นนี้เนี่ยโอ้โห สอบผ่านเลยเกี่ยวกับการงัดหินงัดแข็งอ่ะ งัดดินตับม้านี่สบายๆเลยครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ ในตลาดเมืองไทยบ้านเรานะครับ โอ้ ไปจัดให้ แม่ ถือว่าสอบผ่านเลยครับ สวยๆ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อยู่กับพี่โม่ครับ น้องเล็ก Sumitomo SH 130 ก็ทิ้งท้ายกันไว้ครับ สวัสดีครับ